ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา BIKE POWER ที่ซึ่งคุณจะได้พบกับเรื่องราวของยานยนต์ทางทหารที่ทรงพลังที่สุดในโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับความล้ำหน้าทางเทคโนโลยีของรถถังรบหลักจากประเทศจีน VT สี่ หรือที่รู้จักในชื่อ MBT สามพัน ในมุมมองที่ไม่ค่อยมีใครเห็น ด้านหลังของรถถัง มองจากมุมด้านหลัง VT สี่ ดูราวกับสัตว์สงครามขนาดยักษ์ที่เตรียมพร้อมจะกระโจนเข้าสู่สนามรบ ตัวถังสีน้ำเงินและขาวสะท้อนแสงแดดยามเช้าบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งและความสง่างามในเวลาเดียวกัน ที่ตรงกลางของป้อมปืนด้านหลังมีคำว่า Thailand เขียนด้วยตัวอักษรสีน้ำเงินเข้มอย่างเด่นชัด เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นเจ้าของ และความภาคภูมิใจของชาติ เส้นสายของเกราะเหล็กด้านหลังถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันการโจมตีจากทิศทางหลัง ซึ่งเป็นจุดอ่อนของรถถังส่วนใหญ่ VT สี่ ไม่ยอมให้จุดอ่อนนั้นปรากฏมันแข็งแกร่งทั้งหน้าและหลัง ระบบท่อไอเสียถูกจัดวางอย่างแม่นยำ พร้อมแผ่นกรองความร้อนที่ช่วยลดการตรวจจับจากกล้องอินฟราเรด พื้นที่ล้อสายพานด้านหลังยังเต็มไปด้วยร่องรอยของฝุ่นและโคลน เป็นร่องรอยขององค์การฝึกซ้อมหรืออาจจะเป็นการปฏิบัติการจริง ที่เจ้ารถถังคันนี้ได้ผ่านมา การออกแบบของ VT สี่ ยังให้ความสำคัญกับการเคลื่อนไหวในทุกสภาพพื้นที่ แม้ในพื้นที่ภูเขาป่าหรือทะเลทราย ด้านข้างของรถถังยังมีธงชาติไทยขนาดเล็กพ่นไว้ด้วยความประณีตสร้างความรู้สึกของความเป็นหนึ่งเดียวระหว่างประเทศเจ้าของ และเทคโนโลยีระดับสูง ภาพรวมของด้านหลัง VT สี่ จึงไม่ใช่แค่เพียงชิ้นส่วนของเครื่องจักร แต่มันคือการแสดงออกถึงจิตวิญญาณขององค์การต่อสู้ การไม่ยอมแพ้ โครงสร้างด้านหลังใช้วัสดุที่ทนความร้อนสูง เพื่อรองรับแรงดันจากเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง เครื่องยนต์ของ VT สี่ เป็นแบบดีเซลเทอร์โบที่มีกำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งพันสามร้อย แรงม้า ด้านบนของหลังถังยังมีช่องสำหรับเติมน้ำมันและระบบระบายความร้อนที่ออกแบบมาเพื่อการทำงานต่อเนื่องยาวนาน ไฟท้ายสีขาวสว่างพร้อมแผ่นสะท้อนแสง ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับเคลื่อนในเวลากลางคืนหรือสภาพแสงน้อย รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างน็อตทุกตัวรอยเชื่อมเหล็กและพื้นผิวที่ผ่านการเคลือบพิเศษ ล้วนสะท้อนถึงการผลิตระดับสูงของอุตสาหกรรมอาวุธจีน ปืนกลที่ติดตั้งด้านบนของป้อมปืนยังสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา แม้ในขณะรถถังหยุดนิ่งการควบคุมทำผ่านระบบภายในที่ทันสมัย กล้องสังเกตการณ์และระบบเรดาร์ยังถูกติดตั้งไว้รอบตัวรถ ไม่เว้นแม้แต่ด้านหลังเพื่อป้องกันการลอบโจมตี ที่นั่งภายในสำหรับผู้ควบคุมทั้งหมด สาม คน พลขับ พลยิง และผู้บังคับบัญชา มีการออกแบบให้สามารถทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพแม้ในสถานการณ์กดดัน มองจากมุมด้านหลังเราสามารถจินตนาการได้เลยว่าเจ้ารถถังคันนี้คือด่านหน้าของกองทัพ เป็นกำแพงเหล็กที่ไม่มีใครทะลุผ่านได้ง่ายๆ สีน้ำเงินและขาวที่คุณเห็นในภาพไม่ได้เป็นเพียงความสวยงามทางสายตาเท่านั้น แต่มันแสดงถึงความสงบในเวลาเดียวกับความแข็งแกร่ง ความหวังในท่ามกลางสงคราม และเมื่อคำว่า Thailand ปรากฏเด่นชัดอยู่ด้านหลังก็ไม่ใช่แค่เพียงสัญลักษณ์แต่มันคือคำประกาศว่า เราพร้อมแล้ว พร้อมปกป้องประเทศชาติ พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ นี่แหละคือ วี ที สี่ สุดยอดแห่งรถถังจากจีนพร้อมสีใหม่และจิตวิญญาณใหม่ในนามของประเทศไทย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวของเทคโนโลยีทางทหารอีกมากมาย ที่นี่ BIKE POWER พลังที่คุณสัมผัสได้